Puabi เป็นสตรีชั้นสูงหรืออาจเป็นราชินีแห่งนครอูร์ในอารยธรรมสุเมเรียน เมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล เธอเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดของอาณาจักรเมโสโปเตเมียโบราณ ที่กล้ากล่าวเช่นนี้เพราะมีหลักฐานการขุดพบสุสานของเธอพร้อมกับสมบัติล้ำค่าและพิธีฝังศพอันยิ่งใหญ่ ในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นักโบราณคดีชาวอังกฤษ เซอร์ ลีโอนาร์ด วูลเลย์ ได้ทำการขุดค้นสุสานหลวงแห่งอูร์ และพบสุสานของ Puabi ภายในสุสานของเธอเต็มไปด้วยเครื่องประดับทองคำ อัญมณี เครื่องแต่งกายอันหรูหรา และศพของข้าราชบริพารจำนวนมาก หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ มงกุฎทองคำที่ประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และเครื่องประดับจากลาพิสลาซูลี อัญมณีสีน้ำเงินที่หายาก ซึ่งบ่งบอกถึงความมั่งคั่งและความมีอำนาจ แม้ว่าจะไม่มีเอกสารระบุชัดว่า Puabi มีฐานันดรศักดิ์ระดับไหน แต่มีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่าเธออาจมีอำนาจปกครองในสมัยนั้น ชื่อของเธอถูกจารึกว่า Puabi โดยไม่มีชื่อของสามี ซึ่งแตกต่างจากสตรีสูงศักดิ์คนอื่นๆในยุคเดียวกันที่มักมีการระบุชื่อของคู่สมรสด้วย จึงอาจเป็นไปได้ว่าเธอเป็นราชินี ผู้ปกครอง หรือนักบวชหญิงที่มีบทบาททางศาสนาและการเมืองแห่งยุคของเธอ Puabi อาจเป็นภรรยาของกษัตริย์แห่งอูร์ หรืออาจเป็นราชินีปกครองนครด้วยตนเอง ซึ่งทำให้เธอเป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในยุคของสุเมเรียน แม้จะไม่มีคำบรรยายโดยตรงเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเธอ แต่สิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบแสดงให้เห็นว่าเธอได้รับการยกย่องในฐานะสตรีที่งดงามและทรงอำนาจ โดยดูจากเครื่องประดับทองคำและลาพิสลาซูลีที่หรูหราและประณีต หมวกทองคำที่ตกแต่งด้วยลวดลายดอกไม้ ซึ่งอาจสื่อถึงความงามและความเป็นผู้หญิง เสื้อผ้าที่ทำจากขนสัตว์และอัญมณีล้ำค่าที่บ่งบอกถึงสถานะอันสูงส่ง เธออาจเป็นต้นแบบของสตรีงามผู้ทรงอำนาจในตำนานของชาวซูเมเรียน หนึ่งในสิ่งที่ทำให้สุสานของ Puabi โด่งดังคือพิธีฝังศพอันยิ่งใหญ่และลึกลับ เธอถูกฝังพร้อมข้าราชบริพาร นักดนตรี และทหารมากกว่า เจ็ดสิบ คน มีหลักฐานว่าเหล่าผู้ติดตามเหล่านี้อาจเสียชีวิตจากการดื่มยาพิษหรือทำให้หลับก่อนจะฝังไปพร้อมกับเธอ เพื่อร่วมเดินทางรับใช้เธอในปรโลก มีรถม้าพร้อมวัวที่ถูกฝังไปด้วย บ่งบอกถึงพิธีกรรมที่ซับซ้อน สุสานของเธอเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่เผยให้เห็นถึงพิธีกรรมหลังความตายในยุคเมโสโปเตเมีย แม้ว่า Puabi อาจไม่ได้ถูกบันทึกในตำนานโดยตรง แต่เธอเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความมั่งคั่ง และอำนาจของสตรีในโลกโบราณ Puabi เป็นสตรีผู้ทรงอำนาจ และอาจเป็นหญิงงามที่มีชื่อเสียงที่สุดของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ด้วยสุสานอันหรูหรา ด้วยเครื่องประดับทองคำ และพิธีฝังศพอันยิ่งใหญ่ ทำให้เธอเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นตัวแทนของหญิงงามผู้ทรงอำนาจในยุคซูเมเรียน หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ